ฮัลโหลทุกคน วันนี้กลับมาอยู่ในเกม My Little Pony Rainbow Runner เช่นเคยนะคะวันนี้จะมาต่อจากด่านนี้นะคะ โอเคอย่าไปเสียเวลานะคะ ไปกันเลยนะคะทุกคนโอ้โห กดเลยค่ะ Fluttershy Go ไปเลย Fluttershy หนูไม่ต้องกลัวจ้า หนูเป็นสาย support อยู่แล้วลูกสาย support ของทีม พวกกระโดดผ่านอะไรก็ไม่รู้ ความยากมันก็จะอยู่ที่ด่านสุดท้ายแหละเชื่อฉัน เออนั่นไงฉันว่าแหละว่าไม่ผิดตั้งแต่ต้นเองนะเลือดก็ลดละ โอเครีบไปเลยก่อนรีบอยากกระโดดนะคะตรงนี้ โอเค กระโดดอ้าวกระโดดทีหนึ่งอ้าว ฮึบกระโดดผ่านตรงนี้ทีหนึ่งกระโดดปึ๊บ ปึ๊บ สไลด์ลื่นอ้า กระโดด ปึ๊บ double jump กระโดดทีหนึ่งกระโดด อึบ กระโดด อ้าว กระโดด เออโอ้ อ้าว นี่ฉันจะกระโดดไม่สูงพอใช่ไหม ไปต่อดีกว่า ไปเลยลูก อ้าว ฟึ เออ ไปดีกว่า ดรักกิแซ่ ไม่น่าโซอ้าสไลด์ลื่น โอ้ อีฮันนี่ เย่ เมืองนี้ฉันจะทำให้เมืองนี้ไม่กลายเป็นเมืองร้างแล้ว รีบกระโดดแล้ว ไม่น่าฉันกำลังจะตก โอ้เดี๋ยวฉันไม่ตกอ่ะ กระโดดผ่านตอนนี้ฉันก็ลืมกดกันละ กระโดดผ่านตอนนี้ แล้วก็ เก็บตรงนี้ โอ้ เก็บได้แค่อันหนึ่งบินเลย บัตเตอร์ฟลายมารายงานตัวแล้วบัตเตอร์ฟลายบัตเตอร์ฟลายมารายงานตัวแล้วบัตเตอร์ฟลาย โอเคเดี๋ยวไปดีกว่า บินไปเลยลูกนก ชนละรอบหนึ่ง อ๋อ แก ฟัตเตอร์ชายไปเลยลูก รีบไปดีกว่า รีบกระโดดตรงนี้แล้วก็โดดผัดก้อนหินนี้ไปก้อนหินสามก้อนมันโง่มากเลย ไม่ฉันจะไม่โอ้ย นี่เพิ่งเริ่มเองนะหัวใจก็ลดเหลือ1ขีดแล้วเหรอ ไม่ก็จะกระโดดกดทำไมเนี่ยนิ้วโง่ โอเค ฟัตเตอร์ชาย สิ่งที่เธอจะทำให้ฉัน ได้ พูดเย่หนึ่งทีฉันจะมีกำลังใจ โกเลยฟัตเตอร์ชายไม่ต้องกลัวอะไรลูก ก็โกสไลลื่น สไลลื่นฉันไม่หลงกดแกแล้ว ฉันไม่หลงกดแกแล้ว หล่น อ๋อเพิ่งเริ่มเองนะสู โอ้ยอะไรเนี่ยเพิ่งเริ่มเองนะ เนี่ย เพิ่งเริ่มเองอีดอก อ้าวเบรกแตกลูกโป่งเบรกแตกตัวกันอันเนี้ยลูกโป่งเบรกแตก รีบไปดีกว่า ลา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  แล้วฉันผ่านตอนนั้นมาได้ รีบกระโดดแล้วก่อนที่มันจะฆ่าฉัน รีบไปเลย Tell me what you want แล้วเก็บพร้อมกับได้นี้ด้วย แล้วก็บินอ้าวสูงเกินไปมันสูงไปแล้ว รีบลงมาด้านใต้ดีกว่า บินผ่านตรงนี้ก่อน เลไม่นะอ้า โอ้ดีใจจังเลยที่ฉันไม่เสียเลือด อ้า ทำไมวันเนี้ยมึงกูเล่นกันที่สองแล้วกูไม่อยากเล่นต่อเลยนะคนจะสบายดีได้ได้นะกูจะเล่นภาษาฟัตชาที่กูไปตึงเหมือนดานมึงกูเหมือนดานฟัตกูสมบัติสารอะไรนะแล้วกูจะแพ้ตรงนี้ไม่ได้นะกูอยากเล่นกูอยากเล่นรถสัปดาห์แล้วนะกูไม่ได้เชื่อเลยว่าเราสามารถจะยากขนาดนี้ได้นะกูไม่ได้เชื่อเลยว่าเราสามารถจะยากขนาดนี้กูอยากเล่นเลยนะพอได้ฟังนั้นแล้วก็จะมีเรื่องเรา โอเค โอเครอบนี้กูจะเล่นดีๆละ ปึ๊บ ละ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  เล่นดีๆแล้วทุกคนโอเค รอบนี้หนูจะต้องไม่ตายนะฟัตเตอร์ชายถ้าตายอีกทีนะแม่ตบนะ รีบดีกว่ารีบกระโดด ฟึบสไลด์ลื่นว้าว ปึ๊บกระโดดตัวนี้เก็บหัวใจ ปึ๊บ แล้วก็สไลด์ลื่นลงไปเลยโว้โห แล้วก็ฉันก็เก็บสไลด์กระโดด double jump นะคะปุ๊บปุ๊บงั้นก็ ฟืบ แล้วกลายเป็นนกพร้อมได้หัวใจทั้ง5ดวงอยู่นะ ปึ๊บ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  ต้องบินต่ำๆหน่อยตรงนี้ แล้วบินผ่านตรงนี้ไปเลยจ้าไม่กลัวหรอกนะ บินผ่านไปเลยไม่ต้องกลัวหรอกไม่ต้องแคร์ใครหรอกนะ ฟึบ กระโดด ว้าวกระโดดเลย มือหรอฉันไม่กลัวหรอก ฟึบกระโดดอ้า กระโดดเรียนนิดนึง ฟึบเก็บหัวใจ ฉันเก็บหัวใจไม่ได้แล้วเพราะมันครบ5อันละ ฟึบ โอเคกระโดด ฟึบเก็บอ้า ลูกโป่งเบรกแตกอ๋อทำไมฉันไม่ถึงไม่เก็บตรงนั้นนะฉันโง่จริงๆ แล้วก็ลูกโป่งเบรกแตกอีกรอบหนึ่ง รอบนี้เบรกแตกเร็วมาก ฝึก เย่ เย่ฟัตเตอร์ชายหนูทำได้แม่เชื่อแล้วอย่างนั้น เย่หนูทำได้ฟัตเตอร์ชายแม่ภูมิใจในตัวหนูมากเลยนะ โอเคนะทุกคนด่านต่อไปที่เราจะเล่นนั่นก็คือ ด่านของ Applejack นะรอติดตามได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปละบ๊ายบายไปละ